สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามแนวทาง ลาวพัฒนาผ่านทางช่องของล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะ ค่ะในคลิปนี้ กับเสาร์วันเสาร์เนาะแต่เช้าแต่ดึกแต่มื้อแต่ดื่นเลย อ่ะแล้วก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนเนาะค่ะเสาร์อาทิตย์นี้วันหยุดพักผ่อน เบิ่งกันยาวๆจนฮอดวันจันทร์เนาะค่อยมาลุ้นมาสู่ต่อกันใหม่ อ่ะสำหรับในคลิปนี้เนาะค่ะล็อกกี้ก็จะเอาแนวทางของคนยโสธรค่ะ แล้วก็ของออเสรีเนาะแล้วก็จะมีของดาดาพารวยนะคะ ของดาดาพารวยกับเขา ตัววิ่งตัวรูดเนาะ มาทั้งสองตัวค่ะ สายเด่นยังบหลุดและยังไม่พลาดเนาะของดาดาอ่าสองตัวอาจจะยัง ยังบ่เข้าเนาะค่ะยังจับไม่ผ่านแต่ว่าสายเด่นสายวิ่งผู้ใดที่ตามอยู่ มาแน่ๆเนาะค่ะมาทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะแปดกับเก้า แล้วก็ของคนยโสค่ะให้เก้าตัวเดียวเด่นตัวเดียว เข่าตัวจับคู่เนาะค่ะ อาจจะหลุดไปสำหรับตัวเน้น เพราะว่า จับคู่ให้ที่เก้าเก้ากับเก้าสองเนาะ แล้วก็เข้าที่เก้าหก ออกตัวกลับเนาะ แต่ถ้าวิ่งแต่ถ้ารูดนี่มาแน่นอนค่ะมาแน่นอน เพราะว่าเพิ่นรูดให้เนาะ อ่าเด่นเก้าตัวเดียวแล้วก็ของออเซรีค่ะ เด่นที่ห้าตัวเดียวเม็ดเดียวเขา เน้นๆเนาะ แต่อาจจะออกเป็นตัวกลับเนาะค่ะเขาที่แปดห้า เพราะเพิ่นก็เลขมีเลขอยู่สี่หางเนาะค่ะ เลขอยู่สี่หาง เก้าห้าก็เกือบมาเนาะ เก้าห้าให้เก้าห้าออกหกเก้า ของออเซรีเด่นเม็ดเดียวของเพิ่นเด่นตัวเดียวอ่าของคนยโสก็เด่นตัวเดียว เข้าที่เก้าแล้วก็ของออเซรีเนาะค่ะอ่ามาตามต่อค่ะว่างวดนี้จะเป็นจังไรกันเนี่ยสำหรับ แนวทางต่องวดวันจันทร์ไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะวันจันทร์นี้ เตรียมตัวแคปหน้าจอเนาะกับสามเซียน เหมือนเดิมเนาะค่ะเลขทุกตัวก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะถ้าบ่เข้าบ่ปังเราก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเลขนี้เข้าไม่หลุดเนาะค่ะ กับขอบคุณขอบคุณแนวทางจากทั้งสามเซียนหลายๆค่ะแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสำหรับเนี่ย อ่า เอฟ ซี ใหม่ก็จะได้บ่พลาดคลิปเนาะ อ่าละรัฐขอขออนุญาตอีกจากเทื่อนึงรัฐบาลไทยค่ะผู้ใดอยากติดตามอ่าไปที่ช่องของเซียนหนุ่มนะคะแอดเจ้าไปลงทางช่องนั้น แยกลงเนาะอันนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาล้วนๆเนาะคะ ทั้งช่องของเซียนหนุ่มก็จะเป็นรัฐบาลไทยเนาะก็ทยอยลงเรื่อยๆค่ะ อ่ะเพราะว่ากว่าจะถึงวันที่สิบหกอ่าวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเสียเนาะ ลงให้ไปเรื่อยๆเซียนใดเพิ่นให้มาแอดก็ลงเหมือนกันกับลาวพัฒนานี่นะ ทยอยลงให้อ่ะกราบขอบพระคุณในหลายที่เข้ามาติดตามเนาะ มาตามต่อค่ะของออเซรี ของอเสรีต่องวดค่ะ ลาวพัฒนาสายวิ่งรูดงวดนี้เด่นห้าค่ะห้ายังมาเนาะในแนวทางคำนวณของอเสรี เด่นห้าตัวเดียวค่ะ สายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างเนาะเด่นที่ห้า สองตัวให้ที่ห้าเจ็ดห้าศูนย์ห้าเก้าห้าห้า เน้นที่ห้าเก้ากับห้าศูนย์ค่ะ งวดนี้มีเลขสามตัวพร้อมแล้วค่ะให้มาเก้าห้าศูนย์อ้าว เอฟ ซี อยากจับวินกับวินได้เนาะสำหรับ เก้าห้าศูนย์นะคะ เลขสามตัวให้หางเดียว เน้นๆเนาะเลขสองตัวก็เน้นที่ห้าเก้ากับห้าศูนย์เนาะค่ะ กันที่ห้าเจ็ดแล้วก็เบิ้ลห้าห้า ของอเสรีแคปหน้าจอเนาะค่ะ ไปต่อค่ะสำหรับของคนยโสธร เด่นเก้าตัวเดียว เน้นๆเนาะเด่นตัวเดียวหางเดียว ถึกใจ เอฟ ซี แล้วเนาะ ถึกใจ เอฟ ซี เพราะว่าแอดก็ถึกใจคือกัน เอฟ ซี จะสิได้ถึกใจเนาะให้เด่นตัวเดียวอ่ะเขาคือเขาหลุดคือหลุดเฮามันเลขมันก็มีเขามีหลุดได้เนาะแต่ถูกใจถูกอกถูกใจแน่นอนสำหรับสายเด่นตัวเดียว ของคนยโส เข้าที่เก้าหกนะคะเข้าที่เก้าหก มาตามต่อค่ะวันจันทร์ เสาร์อาทิตย์นี้ แคปไว้พิจารณาอ่ะอย่าลืมด้วยค่ะวันจันทร์ แคปไว้เดี๋ยวลืมอีกเนาะ เราจะฮอดวันจันทร์ อ่าของคนยโสนะคะสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่หนึ่งกับสามค่ะ เด่นที่หนึ่งกับสาม สองตัวให้ที่หนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งแปด อ่างวดนี้ให้มาเน้นเน้นสี่หางเนาะ แต่ว่าเน้นที่หนึ่งเก้ากับหนึ่งสามเนาะ เน้นที่หนึ่งเก้ากับหนึ่งสาม กันที่หนึ่งหกกับหนึ่งแปดเนาะ สี่ตัวให้ที่สองเก้าหนึ่งสาม หกแปดหนึ่งเก้ามาให้มาสองหางค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางอ่าเลข สี่ตัวอ่าหรือผู้ใดอยากจับวินเลขสองเลขสี่ตัวก็ ลองดูได้เนาะสำหรับผู้ใดที่มักแนวทางของคนยโสธรสำหรับเลขสี่ตัวพุ่นเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ สี่ตัวให้สองสองเก้าหนึ่งสามกับหกแปดหนึ่งเก้าสองตัวก็ให้ที่หนึ่งสามหนึ่งเก้า หนึ่งหกกับหนึ่งแปดเนาะเอาแคปหน้าจอค่ะ เว้าไปก็เสียงจะหายยามเช้าๆอาจจะบ่ซื่นบ่ส่วงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ ปานคนง่วงติ แม่นอยู่ค่ะง่วงว่าตื่นเช้ามาเสียงอาจจะ บ่แจ่มบ่ใสแล้วเหมือนรู้สึกเลยค่ะว่าจะเหมือนจะเป็นหวัดอ่ะตามต่อค่ะของคนดาดา ดาดาพารวยอ่ะสายวิ่งสายรูด เด่นมาทั้งสองตัวค่ะเด่นมาทั้งสองตัวที่ผ่านมาเนาะ ที่ผ่านมายังไม่หลุดสำหรับสายเด่น เด่นเข้าต่อเนื่อง แต่อาจจะจับคู่ยังบ่ถึงเนาะค่ะ มีแต่เฉียดนะคะ เฉียดไปนี่เก้าศูนย์ เด่นยังไม่หลุดค่ะ ของดาดาพารวย ยังไม่หลุดเนาะ มาหลุดงวดวันที่สิบสองนี่ แต่ว่าจับคู่ยังไม่เข้าเนาะ สายเด่นเวลาเด่นมากับมาทั้งสองตัวค่ะ ของดาดาพารวยมาทั้งบนทั้งล่างอ่ะตามต่อค่ะ จันนี้ ตามต่อสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างของดาดาพารวยงวดนี้ให้เด่นศูนย์กับหนึ่งค่ะ สองตัวให้ที่ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะ เอกลักษณ์ของเพิ่นคือกลับให้พร้อม เลขมีแค่สองคู่แหละค่ะ แต่กลับให้พร้อมเป็นสี่คู่เนาะ บ่หลายหางของดาดาพารวย ให้ที่ศูนย์หนึ่งและหนึ่งศูนย์ สามสี่แล้วก็สี่สามค่ะ กลับให้พร้อมเนาะ เน้นที่ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์เนาะ หรือ เอฟ ซี ที่จับเลขวินเลขสามตัวเลขสี่ตัวของดาดาพารวย จัดไปเนาะค่ะ ได้ จัดไปจัดไป เลขสามตัวให้ที่สามศูนย์หนึ่ง สี่ตัวให้สี่สามศูนย์หนึ่งค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ตามต่อค่ะของดาดาพารวยเลขเด่นยังบ่หลุดเนาะ สังเกตเลขเด่นเพิ่นดีๆ ของดาดาพารวยคนยโสธรในคลิปนี้ แล้วก็ของออเซรีเนาะ วันนี้ก็ให้เด่นมาตัวเดียวเหมือนเดิมค่ะ ยังให้เด่นตัวเดียวเหมือนเดิม แคปหน้าจอเนาะค่ะ ถ้ามักชอบคลิปนี้ มักเซียนใด ก็แคปไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะ แนวทางคือหนึ่ง คือตัวเลขหนึ่งตัวเลขเนาะที่เซียนๆเพิ่นคำนวณมาให้กับขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ ของคนยโสออเซรีและกดาดาพารวยเนาะที่ให้มาวางทางช่องแบบต่อเนื่อง แล้วก็ต่องวด แบบไม่ต้องรอเสาร์อาทิตย์ยาวๆเนาะ อ่ะในคลิปนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเข้ามาติดตามกันล้นหลามกับขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อยู่กันด้วยกันไปนานๆเด้อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ